เราพยายามเน้นแนวคิดเนี้ยมาสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ละว่าไอตอนหุ้นขึ้นน่ะไม่ยาก แต่ไอตอนหุ้นลงอ่ะพวกคุณจะเก็บความมั่งคั่งอย่างไรเฮียกลัวทั้งสองแบบนะฮะการประชุมวันนี้คือ กลัวว่าพวกคุณทั้งกลัวเกินไป และพวกคุณดันกล้าเกินไปนะครับแล้วสัญญาณอย่างเงี้ยคือสัญญาณที่ล่อเม่าเข้ากองไฟเพื่อเล่นมั่ว ทีเนี้ยพอมันเด้งขึ้นมานะครับตอนแรกเนี่ยมองแค่ พันหนึ่งร้อยหกสิบ พันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะแล้วก็จุดเนี้ยจุดนี้เลยอะนะครับคือจุดที่เฮียปรับขึ้นมาเป็น พันสองร้อย นะครับแต่ด้วยความสัตย์จริงไม่แน่ใจจริงๆว่ะว่ารอบเดียวหรือจะซิกแซกถามว่า พันสองร้อย มาจากไหนเฮียคิดว่า พันสองร้อย เป็นตัวเลขที่แฟร์นะครับเป็นตัวเลขที่แฟร์มากในระยะสั้นนะครับ พันสองร้อย เป็นตัวเลขที่แฟร์มากดูรอบนี้นะฮะจาก พันสองร้อยแปดสิบ ขึ้นไป พันห้าร้อย เฮียชี้ให้พวกพวกเราดูนะว่าครึ่งแรกของการเล่นเห็นปะ พันสองร้อยแปดสิบ ไป พันสี่ร้อย ง่ายอะแต่จาก พันสี่ร้อย อะไป พันห้าร้อย พวกคุณดูเลยแท่งแทนที่จะเป็นเขียวยาวอะนะครับแม่งเริ่มขึ้นจึกจึกจึกลงจึกจึกจึกขึ้นจึกจึกจึกลงจึกจึกจึกแม้ว่าซิกแซกขึ้นขึ้นแล้วโดนขายขึ้นแล้วโดนขายแต่ซิกแซกขึ้นนะรอบนี้เฮียคิดว่าจุดเล่นง่ายกำลังจะจบลงแถวนี้แหละ พันสองร้อย กว่าๆเฮียพูดมาชัดๆเลยเท่าไหร่บอกก็มันคือมันเกินเป้าที่ผมคิดว่าเล่นแล้วคุ้มแล้วอะคือ พันสองร้อย อะไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ขึ้นต่อหรือว่าอะไรเพราะว่าแรงซื้อมันค้างท่อแล้วเม่าส่วนหนึ่งเพิ่งกลับใจมาเล่นเองที่ผมกลัวนะที่เฮียใช้กลัวนะคืออาทิตย์หน้าจะทุบแรงรอบหนึ่งนะฮะเพื่อดัดหลังรายย่อยที่เพิ่งเข้าบริเวณใกล้ๆตรงนี้นี่คือความกลัวนะเพราะฉะนั้นให้ฟันธงเฮียคิดว่ารอบนี้เฮียว่าเงินไม่น่าพอที่จะพาเซตผ่าน พันสองร้อยสามสิบเอ็ด รอบนี้เฮียว่าหลอกอีกป่ะเฮียบอกงี้ว่ากว่าพวกคุณจะรู้ว่าหลอกไม่หลอกมันจะต้องผ่าน พันสองร้อยสามสิบเอ็ด ขึ้นไปก่อนคุณสังเกตนะมันจะต้องยกไฮให้ได้อะแล้วรอบนี้แม้ว่ายกไฮนะแต่ความแข็งแกร่งมันไม่แข็งแกร่งขนาดรอบนี้คือถ้ารอบนี้ผ่าน พันสองร้อยสามสิบเอ็ด โอกาสขึ้นจริงมันสูงมากนะครับไอตอนแทงขึ้นนะบอกให้พวกพี่ซื้อง่ายหมูเพราะสัญญาณการซื้อและดีดกลับเนี่ยหมูมากบอกเลยถ้ามองกันออกมันมองไม่ได้ยากมากสัญญาณการดีดกลับไอตัวที่ยากอ่ะคือซื้อแล้วหยุดไหมรอบนี้ลากขึ้นมาแล้วหยุดรอบนี้ลากขึ้นมาแล้วหยุดความยากของรอบนี้ย้ำเป็นรอบที่สองหรือสามคือคุณต้องดูต่อจากนี้ทีนี้กราฟตอบยากละเพราะกราฟมันตอบไม่ได้คุณต้องดูท่าทีของต่างชาติว่าต่างชาติเอาด้วยไหมถ้าต่างชาติเอาด้วยนะครับเฮียคิดว่าหุ้นน่าจะขึ้นแล้ว